ครับผมเขยอีสานใต้ครับครับมื้อนี้ผมก็มาหาแนวทางฝากท่านผู้ชมครับก็คือมาหาพ่อดีครับในงวดที่ผ่านมาเนาะครับเลขของพ่อดีก็โอ้เสียดายเนาะครับท่านผู้ชมก็คือวิดแค่แต้มเดียวครับ
อืม
พ่อดีให้มาอ่า
ศูนย์แปดสองสองแปดศูนย์
ครับศูนย์แปดสองครับมันออกมันออกแปดสามเนาะครับ
เออ
ก็ถือว่าใกล้เคียงแฮงเนาะครับถ้าซื้อขึ้นซื้อลงก็
เออ
สิถูกอยู่ครับแต่ก็มันมาโตเก่าเนาะครับก็บ่คาดคิด
เออ เออมันมาตัวเก่าที่มัน
ครับ
ยาก
ครับพอดีสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ ครับมันมาโตเก่าเฮาก็บ่คาดคิดเนาะพอดีเนาะ
บ่บ่คาดคิดแล้ว
ครับก็เสียดายเนาะพ่อ
ก็เลย เสียดายมั่นใจแห้งแหลอันเลขที่มันออกมาแต่เจ้าของไปมั่นใจอันศูนย์แปดสองสองแปดศูนย์นี่ล่ะครับ
ครับ
โอ้ย
อืมมันมันมาโตเก่า
มันมาตัวเก่าดีล่ะ
ครับไอ้เลขเลขลอตเตอรี่น่ะที่ผมไปเบิ่งตามแผงแล้วเนาะ
อันบานนี้ เออ
แปดสามน่ะเหลืออยู่เต็มอยู่ครับ
บ่
ครับ
โอ
มันบ่ค่อยมีคน้เอา
โอ
เพราะว่าบางคนเขาก็ฝันได้แปดสามที่บางคนก็บ่ซื้อเพราะว่ามันเป็นตัวเก่าก็ไปซื้อตัวใหม่
้ เออ เออมันติดตัวเก่า
ครับครับ
อืม
แต่แปดสองก็อั้นเด้เนาะบ้านเฮาอั้นหลาย
อืม อัน
ครับอืมก็บ่แน่เนาะพ่อ
อืม
อ่าแล้วสำหรับงวดนี้พอดีก็ฝันแล้วเนาะครับ
ฝันแล้วฝันว่าตาเมื่อตาย
ฝันต่องวด เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่าว่าในความฝันเริ่มต้นเลยเนาะพอดีเนาะ
ครับ เริ่มต้นเลยแต่มือมือมาได้เลย
ว่าฝันว่าจั่งใด เอาพอดีฝันมื้อใดครับ
วันมือวันที่สอง
อ๋อวันที่สองเนาะ
ครับ
ครับครับ
ฝันว่าตาเมื่อตาย
ครับครับ
ครับวันนี้ก็ลูกสาวก็นั่งอยู่ข้างๆวันนี้ก็พ่อก็ยกตาเมื่อใส่โลง
ครับ
วันนี้ก็ลูกสาวก็ช่อยยกใส่โลง
ครับ
วันนี้ก็เอาหัวเพิ่นไปใส่หมอนเนาะหมอนเพิ่นที่แดงๆ
ครับ
เออเพิ่นก็ยิ้มยิ้มแต่ตายแล้วคือยิ้ม
อืม
วันนี้ว่าก็เลย
ครับครับ
โอ้คันบ่ตายก็ลุกมาว่าอย่างที่แล้วเออลุกมาย่างเบิ่งเพิ่นก็นอนไปเลยบัดนี้
ครับ อืม ครับ
จักอย่างไรดอกก็ตีตัวเลขก็
ก็พอพอดีฝันส่ำนี้แม่นบ่ครับ
แม่น
ก็คือตาเมยนี่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่ในในในปัจจุบันนี้
คือสิมีเลยครับตายแล้วแต่แต่ยังคือมาฟันเกี่ยวหลายหลายงวดอันตอนตอนตอนที่บ่ตายโอ้ตายไม่ไม่นั่นสองงวดฝันเห็นตาเมยนี่ถึกสองงวดมาเต็มเต็มเลย
อ๋อก็คือว่าโดนแล้วแม่นบ่ที่พ่อฝันเห็นตาเมยนี่
แมน แมน
เลขก็ออกสองงวดติด
แมนวันนี้ฝันเห็นอีกตาเมยนี่เมื่อวันคืนวันที่สองนั่น
ครับ
ฝันเห็นตาเมยว่าตาเมยตายนั่นฝัน
ก็คือก็คือปัจจุบันนี้ตาเมยนี่คือเลาตายไปแล้วแม่นบ่พ่อ
แมนตายแล้ว
อ๋อครับครับ
เออวันนี้มาฟันเกี่ยวกับตาเมยนี่
ครับก็คืออ่าก่อนก่อนพู้นฝันเห็นเลายามใดเลขออกตลอด
แมนถึก
โอ้หลายปีแล้วแม่นบ่พ่อที่ฝัน
หมอสองสามปีนี่แหละ
ครับครับแล้วก็มาฝันเห็นอีก
เออนี่มาฝันงวดที่สามนี่
มื้อวันที่สอง ครับครับ
เออ
แล้ว
ครั้งครั้งที่สามไหม
ครับ
นี่
แล้วพอดีสิตีตัวเลขได้ตัวใดครับถ้าฝันลักษณะแบบนี้ครับ
ยกตาเมยใส่โลงก็ เห็นแต่ว่า
ยกกับลูกสาว
เออลูกสาว อยู่ข้าง อยู่ข้างขวาเออลูกสาวอยู่ข้างขวา
ครับ
พ่อนี่อยู่ข้างซ้ายบัดนี้ก็ยก
ครับ
ยกขึ้นใส่โลง ให้เพิ่นนอนในโรงนะ
ครับ
โรงบักยาวเลย
ครับ
เออบัดนี้เพิ่นไปว่างแล้วก็ นอนเพิ่นก็ยิ้มยิ้ม ว่าโอ้ย คันบ่ตายก็บ่ลุกลุกมา ย่างเลยว่ะ
ครับ
ว่าจังซี่แหละ
ครับ ครับ
อืมในฝันใดนี่
ครับ
อืม ลูกสาวก็ซอยยกใส่โลง
ครับ
เออ
อืม
นี่แหละ
แล้วพอพอดีสิแก้
ผมก็ ตีว่า
ปัญหาว่าจั่งใดครับ
สี่ศูนย์หรือ สองศูนย์นี่แหละผมว่า ยกสองคนใส่โลงเนาะ
ครับ
เออ คนตายแล้วก็ยกใส่โลง
อ๋อสี่ศูนย์กับสองศูนย์
แมน
โล่งกับสี่เนาะ
แมน
ครับ
เออ
โล่โล่งกับสี่คนตายไปแล้วก็ศูนย์
แมน แมน
อ๋อครับ แล้วก็สองศูนย์ก็คือยกซอยกันยกสองคน
แมนยกสองคนใส่โลง
ครับครับ
เออลูกสาวนี่เลยผู้ซอยยก
ครับอ่าลูกสาวนี่อายุเท่าใดครับ
เออ สามสิบสอง
สามสิบสองโอ้เลขออกไปเมื่อกี้เนาะ
พอดีน่ะไหนยังว่าฝันมือก้อนนั่น สามสิบเอ็ด
ครับ
แม่ไม่ได้เว่าเลยอันนี้
ครับ
เออหัวหน้าไม่ได้มาเนาะชุดนั้น
ครับครับ
เออโค้งสุดท้ายแล้ว มาฝันนั่นว่า อีนางให้เงินสามร้อย
ครับ
ไปซื้อกับเขาว พอก็เอาไป ไปซื้อกับเขาว วันนี้ เลขออกมาก็ สามสามสอง
ครับ
ถือกับอายุไอ้นางพอดีเลยอันสามน้อยนั่นก็สามเนี่ยแม่นบอก
อืม ครับครับ
วันนี้ก็ ไอ้นางก็สามสิบสองพอดี
อื
โอ้ยว่า
ม เสียดาย
บ่ได้บ่ได้ขึ้นเลย
ผมมาเฮ็ดคลิปพอดีนะวันที่ วันที่สามสิบ
เออ
วันที่สามสิบ
ครับ
ครับ แล้วว่าพอดีมาฝันวันที่สามสิบเอ็ดอีก
แน่น
อ๋อครับ
วันต่อ ต่อมาจนได้ออก
ผมบ่ได้ ผมบ่ได้ ผมก็ผมก็คิดว่าน่าสิฝัน
นั่นดี เออ
สุดท้ายแล้ว
มันมาท่ายทีล่ะบอกว่าวันที่สามสิบเอ็ดต้อง ถ้าเบิ่งอีกเดิมว่า
ครับ
ก็แม่นอีหลีเลย
โอ
โอ้ย้
ครับครับ
ลูกสาวให้เงินสามร้อยไปซื้อกับข้าว ไปซื้อก็ ไปซื้อจักยังต่อยยังดอกบัดนี้ก็ มากินเออ
ครับแต่ของก็บ่ได้ซื้อไว้ซ้ำ
บ่ได้ซื้อเลย
อ๋อ
สามสิบสองนั่นอันงวดก่อนนั้นซื้อได้สามสองนั่น
ครับครับ ครับ
เออเต็มเต็มเลย
ครับ
ได้สามสามสอง
แล้ว ปีนี้พ่อดีอายุเท่าใดแล้วครับปีนี้ครับ
หกสิบเกือบหกสิบเอ็ดแล้ว
หก
ที่เข้าหกสิบเอ็ด
อ๋อคือหกสิบย่างหกสิบเอ็ดเนาะปีนี้เนาะ
แมน แมน
ครับครับ ตัวเลขที่พ่อดีตีให้ก็คือพ่อดีฝันว่าอ่าเห็นตาเมย
แม่ตาเมื่อตาย
ตาเมยตาตาเมยตาเมยนี่คือเรื่องปัจจุบันนี่คือเพิ่นเพิ่นตายไปโดนแล้วเนาะ
มันตายไปโดนแล้ว
ครับ มาฝันเห็นเพิ่น
กลับมาฝันเกี่ยว
ครับ
อืม
ฝันว่าเพิ่นตายก็เลยซอยกันยกอ่าพ่ออ่าพ่อเมยใส่โลงกับลูกสาว
เออ เออยกใส่โลง แมน
ครับ
ครับ
พอดีเลยตีเลขให้คือสี่ศูนย์
กับสองศูนย์
กับสองศูนย์
แมน
ครับแล้วถ้าเลขสามตัวมีบ่พอดี
มีก็มี สามสี่ศูนย์หรือ สี่ สองศูนย์นี่แหละครับ
อ๋อก็
ตีแบบตีง่ายๆนะ
อ๋อสามสี่ศูนย์
แมน
หรือว่าสี่สองศูนย์
เออ
อ๋อครับครับครับ
ก็สามสองศูนย์ก็ได้
ครับก็อยู่ในตัวที่ว่าพอดีตีให้นี้อยู่แล้วเนาะแค่เพิ่มเติมคือเลขสามครับเข้ามาอีก
แมน เออ แมน แมน ครับ
เป็นสามสี่ศูนย์
เออ
หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดที่ตีตัวเลขต่างจากพอดีเนาะครับ
ครับ
ครับก็ซอยพอดีตีตีนำแน่ครับ
เออตีเอาคิดคิดเอาเบิ่ง
ว่า ครับ
เออ
ว่าฝันลักษณะแบบนี้สิตีได้ตัวเลขใดเนาะพ่อ
เออ ผู้ผู้ใดเคยเคยฝันเกี่ยวกับคนใต้ยกใส่โรงนี่
ครับ
คน
พอดีครับไอ้ พ่อเมยนี่ตอนที่เพิ่นเสียชีวิตนี่เพิ่นอายุเท่าใดครับ
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกปี
ครับ
ครับก็บ่แน่เนาะพอพอดีเนาะก็คือฝากอายุของพ่อเมยไว้นำ
เออ เออก็เพื่อเพื่อเพื่อไว้อายุนำเพิ่นนำ
ครับเจ็ดสิบหกปี
อืม แม่น
ครับครับ
ตอนที่ใต้นั่น
ครับ
อืม
อ่าผมก็ ขอบคุณพอดีหลายๆครับผม
คร
ครับที่มาแบ่งปันแนวทางครับ
ับ ครับ
อ่าพอดีครับอวยพรให้ท่านผู้ชมนำแน่ครับสำหรับวันนี้ครับ
อ้าวก็ให้พ่อแม่พี่น้องทุกทุกทุกคนนะให้อยู่ดีมีแห้งเด้อให้มีกำลังใจ เล่นหวยไปหลายๆ <laughs> ก็ว่าไปยังสั้นนะเนาะผมบอกสิเว่า
ครับ ก็ขอ ครับก็ขอให้เพิ่น
ก็ให้โชคดีให้ร่ำให้รวยเออ
ซื้อตัวใดก็ขอให้ถูกเนาะ
แบ่ง ปันให้ผู้ลงรับไปก่อนนั่นก็ ใส่บาตรใส่ ยังไปแน่
ครับครับ
เออถวายให้เขาแน่
ครับขอบคุณครับ
เออครับสวัสดีครับ